วุฒิศักดิ์คลินิก เพราะความสวยรอไม่ได้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ E-news by daradaily นะครับก็เพิ่งจะผ่านพ้นวันแม่กันไปหยดๆเลย
ถูกต้องค่ะ ไปไหนจะพาแม่ไปไหน
โอ้โหเนี่ย พาแม่ไปเที่ยวมากจนสิวขึ้นเนี่ยปูดเครียดอยู่เนี่ยว่าจะไปวุฒิศักดิ์ฉีดสิวซะหน่อย
อันนี้แม่ เดี๋ยวโอ้โหวุฒิศักดิ์อะอยากได้พรีเซนเตอร์ไหมคะพี่ไม่ได้ จริงๆเหรอพาแม่ไปไหน
พาแม่ไปวุฒิศักดิ์มา
พาแม่ไปวุฒิศักดิ์แม่นิวเหรอ
ไม่ใช่พาแม่ไปกินข้าวไปกินข้าวเฉยๆเอาเหรอ
อ่าดูดีน้องไม่ได้ไปไหนเลยน้องถ่ายละครนะจ๊ะโอ้ยเซ็งมากอ่ะคุณผู้ชมค่ะส่ง เอส เอ็ม เอส มาคุยกันนะคะที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง แปด สาม เก้า นะจ๊ะ
ถูกต้องแล้วนะครับ เปิดมาเจอรายการนี้แน่นอนก็คือเน้นเรื่องข่าวดารา
ธรรมดาเราเป็นเราไม่ได้ยุ่งไม่ได้วุ่นวายอะไรกับเขานะ
ครับ
แต่ว่าเราก็เอาข่าวเข้ามานำเสนอในแบบแซ่บๆ
เรียกว่าสารแหน่นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับพวกเราถนัดมากเลยเอาล่ะ
<laughs> กำลังจะพูดเลย ถูกต้องอ่ะมาเริ่มที่ข่าวแรกกันดีกว่า
เข้าเรื่องนี้ดีกว่านะสำหรับสองพี่น้องสุดหล่อนะครับกอล์ฟไมค์ล่าสุดนี้ครับน้องไมค์เนี่ยนะออกมายอมรับนะครับว่าตัวเองเนี่ยได้ทวิตข้อความใน
ค่ะ จ้ะ
Twitter นะครับบอกว่าตัวเองเนี่ยกำลังเครียดนะครับป่วยเกี่ยวกับเรื่องของระบบทางเดินหายใจ
อืม ค่ะ
เป็นมาประมาณปีหนึ่งแล้ว
และที่สำคัญนะจ๊ะหนุ่มไม้เนี่ยเขาได้บอกมาว่าจริงๆแล้วครอบครัวเนี่ยยังไม่รู้เรื่องเลยว่าเขาป่วย
เออ
งานนี้เนี่ยเราไปเจอหนุ่มไม้เราก็เลยดึงมาถามหน่อยซิว่าอาการเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ครับไปฟังไมค์กันดีกว่า
จ้ะ จ้ะ
แย่ลงนะแต่ว่าเอ่ม
มันแบบมันแย่ยังไงคะพี่
ก็ก็ยังไม่ได้ไปหาหมอเหมือนกันนะฮะ
มันหนักกว่าไอเป็นเลือดอีกเหรอพี่หรือว่ายังไง
คือมันก็เริ่มแบบว่าเอฟเฟกต์เรื่องร้องเพลงฮะไมค์ตอนนี้ก็ เอ่ม ร้องเพลงค่อนข้างลำบากเพราะมันมันมันเป็นเรื่องของการหายใจด้วยใช่แล้วมันก็หายใจไม่ค่อยได้รู้สึกเหมือนจมน้ำอยู่ตลอดเวลาฮะประมาณนะฮะแล้วก็ อยู่ในห้องเรียนก็ไอตลอดตลอดเวลาเลยแล้วก็เหมือนกับว่า คือมันค่อนข้างทรมานนะครับ
คิดว่ามันจะร้ายแรงไหมคะไหมว่ามันจะเกี่ยวกับระบบอะไรข้างในเราไหม
คือถ้าไม่รีบไม่รีบรักษาตอนนี้มันอาจจะร้ายแรงก็ได้ในอนาคตฮะก็ยังไม่ค่อยได้ทำอะไรสักเท่าไหร่นะฮะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องงานแบบพวกงานประชุมอะไรอย่างนี้ซะมากกว่า
แบบนี้คือจะขอเบรกไปเลยไหมอะ
เอ่อไม่ได้เบรกครับผมเพราะว่าจริงๆไมค์ก็ถ้าให้ฝืนร่างกายจริงๆไมค์สามารถร้องเพลงได้ทำได้แต่ว่า คือถ้าให้ไปร้องบนเวทีหรืออะไรเงี้ยตอนนี้ยังยังยังไม่ค่อยยังไม่พร้อมครับผม
แบบนี้คุณพ่อคุณแม่แล้วพี่ชายเราเขาว่ายังไงเขาทราบอาการแล้วหรือยังหรือว่า
ก็ก็ทราบก็ทราบกันแล้วครับคุณพ่อก็โทรมาถาม
แล้วแบบนี้คุณแม่ไม่เป็นห่วงเหรอคะเพราะว่าแบบข่าวก็ออกไปเยอะเหมือนกันแล้วอาการเราก็ทรุดลงด้วยแบบนี้
เขาก็เขาก็เป็นห่วงกันนะแต่ว่าด้วยตัวไมค์เนี่ยไมค์ก็ไม่ค่อยมีเวลาแล้วก็ เวลาอยู่บ้านเนี่ยไมค์จะไม่ค่อยโชว์อาการเท่าไหร่ไมค์จะอยู่ ไมค์จะอยู่แยกห้องเดี่ยวไงฮะ ก็เลยไม่ค่อยมีใครเห็นว่าอาการไมค์เป็นยังไงบ้าง แต่มันก็สำลักตลอดเวลาอะไรเงี้ยแล้วมันก็เหมือนกับว่า เหมือนจะจะไอเจียนด้วยครับผม
ก๊อฟมีโทรมาให้กำลังใจหรือแบบเป็นห่วงอย่างงี้บ้างไหมคะ
ก็คุยกันเอ่อทาง WhatsApp นะฮะก็แต่ก็ไม่ได้บอกเขาว่าป่วยเขาคงยังไม่รู้
อืมที่ไม่บอกกลัวเพราะว่าพี่เขาเป็นห่วงเรามากขึ้น
ฮะ เอ่มก็จริงๆจริงๆไมค์เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบให้ใครมาเป็นห่วง
อย่างละครเรื่องเนี้ยครับที่เราบอกว่าอยากเล่นกับวิวแต่ว่าพอดีไม่ได้เล่นเรารู้สึกไงบ้าง กับวิวอะครับ
อ๋อใช่ใช่อืม ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะเพราะว่าจริงๆอย่างที่ไมค์บอกก็คือว่าถ้าได้เล่นกับวิวเนี่ยคือเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วเป็นปกติก็ปกติมากเลยฮะก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม
มันมีภาพหลุดไหมกับสาวในห้างอะครับ
จะเป็นไมค์แบบอยู่กับเพื่อนๆนักศึกษาอะไรเงี้ย
อ้าวไม้เสร็จแล้วอ้าวนุ่นตื่นฟังไม้จนหลับเลยเหรอ
เออฟังฝันหนึ่งไม้อยู่
<laughs> เสียงไม้ตอนนี้เขาไม่สบายไงเสียงอะไรเป็น monotone ฟังแล้วง่วงนอน
เข้าฝันไม้อยู่เข้าไปในฝันไม้บอกไม้หายเร็วๆนะเราเป็นห่วง
อ๋อ โอ้ เธอเล่นร่างทรงด้วยเหรอเนี่ย เออไม่หรอกจริงแล้วนักร้องเนี่ยถ้าเป็นโรคเกี่ยวกับอาการทางเดินหายใจหอบเนี่ย
จ้ะ ใช
เออจะคล้ายๆพี่พี่เป็นหอบหื่นนึกออกไหมบางทีก็หิวตอนคืน
่ น้องน่ะเป็นหอบ
ครับ
หือหือ
หอบหืด
หืดพี่เป็นหอบหื่น
ใช่ครับ <laughs>
อ่ะยังไงก็ขอให้หนุ่มไม้นะคะรักษาสุขภาพร่างกายดีๆนะคะเพราะว่าจะได้มีผลงานออกมาให้แฟนๆเนี่ยได้ดูตลอดเวลานะจ๊ะ
เอาละครับมาเริ่มกันอีกข่าวหนึ่งดีกว่านะครับสำหรับคนคนนี้ครับสวยๆน้องโมมนชนกนี
ค่ะ ค่ะ น้องโม่
นางเอกจากภาพยนตร์เรื่องรักมันใหญ่มากที่ประกบคู่กับน้องก้าวจิรายุนี่โอ้โหน่ารักมากเลยนะ
ใหญ่มาก นี่ไงนี่ไงนี่ไงอืมน่ารัก
ล่าสุดน้องโมนะครับมีภาพหลุดกับพระเอกหนุ่มสุดหล่อจากวิกหมอชิตอย่างน้องพอสสรันครับซึ่งตอนนี้นะดูเหมือนจะสนิทสนมกันแบบเกินเพื่อนเกินเพื่อนอีกแล้วเหรอ
ค่ะ เอา <laughs> เราจะบอกว่า
โอ้โห
หนุ่มพอชไม่เท่าไหร่หรอกเพราะว่าล่าสุด
ครับ
เขาก็มีภาพหลุดออกมาจากหนุ่มปั๊ม เอ เอฟ ห้า นะจ๊ะ
ฮะมีภาพกับเด็กปั๊มเหรอหนุ่มปั๊มเนี่ย
เด็กปั๊มเลยจ้าเป็นแต่ว่านี่เป็นปั๊มอยู่ในเอ
ปั๊มไหน
เอฟ ห้า นะจ๊ะเออเขาจะบอกว่ามีภาพออกมานี่ก็นุ้งก็นิงซื้อซีซีกันไม่แพ้หนุ่มพอชเลยทีเดียว
อ๋อตกใจคิดว่าคาเทค อะจิกกะจี้ไปดูกันดีกว่านะฮะ
ถูกต้องอยากจะรู้ว่าหมอจะบอกว่ายังไงไปดูหมอกันค่ะ
มีภาพเราอ่ะควงกับพี่พอสพี่พอสลันเออแล้วก็หลายๆครั้งแล้วด้วย
พอสลัน อ๋อคือโมกับพอสค่ะเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานมากตั้งแต่ก่อนเข้าวงการแล้วอะค่ะ
ค่ะ
คือเป็นเราเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันเป็นเพื่อนแบบตั้งแต่เด็กมันก็สนิทกันมากมากมากอย่างเงี้ยก็เล่นตบหัวแบบอะไรอย่างเงี้ยบางทีพอสก็แบบลืมลืมตัวว่าเอ้ยอยู่ในที่สาธารณะเหมือนกับว่า เขาก็เล่นละครมีชื่อเสียงอะไรอย่างงี้แล้วก็โทรมาแบบวันแรกเลยที่ลงพอสบอกเฮ้ยเป็นข่าวแล้วก็ขำขำกันอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรเกินเลยไปมากกว่านี้
ไม่เลยไม่เลยค่ะคือใบเฟิร์นนะคะเป็นรุ่นน้องที่มสวค่ะก็เข้าการแสดงเหมือนกันก็รู้จักกันนะคะมันก็จะคุยแต่เรื่องเรียนใบเฟิร์นก็จะปรึกษาเรื่องเรียนส่วนใหญ่ค่ะ
เข้ามาในวงการแบบเนี้ยค่ะเต็มตัวปรึกษาอะไรคุยกับพี่พอสอะไรกับพอสบ้างไหมคะเพื่อไม่ให้เป็น็ข่าว
ก ก็ใช่ค่ะก็คุยกันบ้างเรื่องนี้
ลุ้นพัฒนาไหมเอ่ย
อืม ก็ก็คงเป็นเรื่องของอนาคตนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นเพื่อน
อันนึงเห็นมันมีภาพหลุดกับปั๊ม เอเอฟ
อ๋อพี่ปั๊มค่ะ
ใช่เห็นแบบว่าเดินด้วยกันสองคนอะไรอย่างเงี้ย
พี่ปั๊มนี่คือก็อยู่ในกลุ่มนี้เหมือนกันด้วยค่ะ
อืมก็คืออยู่ในกลุ่มเนี้ยกับพอส
ใช่ค่ะก็จะรู้จักกันก็พอพี่ปั๊มอะไรเงี้ยรู้จักกันด้วยค่ะ
แล้วอย่างนี้พอสกับปั๊มนี่สนิทกับใครเป็นพิเศษ มากกว่ากัน
ก็สนิทด้วยกันทั้งคู่อะค่ะก็จะฟังทั้งคู่เรื่องส่วนใหญ่ก็เรื่องรถอะค่ะหนุ่มๆปกติก็ไม่เข้ามาอยู่แล้วค่ะพี่เพราะว่าแบบด้วยความที่เราเป็น character อย่างนี้หน้าดุอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะเขาก็ไม่ค่อยมีคนมาจีบอยู่แล้วก็ก็คงเหมือนเดิมอะค่ะ อยู่ที่ความกล้าของแต่ละคนว่าจะกล้าเข้ามาหาโมหรือเปล่าอะค่ะ
ค่ะแล้วอย่างนี้โมมีสเปคส่วนตัวเป็นไงบ้างเอ่ย
อืมสเปคไม่มีนะคะก็คุยกันรู้เรื่องก็
โอ้ยน่าดูอะไร น่ารักจะตายเอาไปเลย Love you Love you ไม่ใช่เธอนะ
อ้าวเขาออกมาแจงออกมาแจงแล้วนะจ๊ะบอกว่าเอ่อหนุ่มปั๊มในปั๊มน้ำมัน
<laughs> น่ารักจะตาย <laughs> เด็กปั๊มเด็กปั๊ม
เด็กปั๊มเนี่ยนะจ๊ะกับหนุ่มพอชเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกันอยู่ในกลุ่มเดียวกันก็ไม่มีอะไรอ่ะ
โซฮอนเต็มถังนะ
เคลียร์เคลียร์อ่าอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะจ๊ะเดี๋ยวช่วงหน้าหุ้ยรู้ข่าวเด็ดมากหนุ่มโป๊ปหนุ่มโป๊ปมารออยู่
เออ แต่ทีนี้เขาเขาก็เติมแก๊สกันแล้วเหมือนกันนะ
เออแล้วก็เจอแก๊กกันไปแก๊กกันมาอย่างเงี้ย
ขอขอบคุณ วุฒิศักดิ์คลินิก